ยกอาหารขึ้นเหนือศีรษะ แล้วว่า สุทินัง วัตเมธานัง อาสวัคขยาวหังโหตุ คำอธิษฐานก่อนและหลังใส่บาตรทำบุญแบบสั้นๆจำง่าย ทานที่ข้าพเจ้าถวายดีแล้วนี้ จงเป็นเครื่องนำมาซึ่งความสิ้นไป แห่งอาสวะกิเลสเถิด หรือจะกล่าวเป็นภาษาไทยง่ายๆ ข้าวขาวเหมือนดอกบัว คำกล่าวก่อนใส่บาตร ยกอาหารขึ้นเหนือศีรษะ แล้วว่า สุทินนัง วัตเมธานัง อาสวัคขยวาวหังโหตุ ทานที่ข้าพเจ้าถวายดีแล้วนี้ จงเป็นเครื่องนำมาซึ่งความสิ้นไป แห่งอาสวะกิเลสเถิด คำกล่าวภาษาไทยง่ายๆ ข้าวขาวเหมือนดอกบัว ยกขึ้นถือหัว ตั้งจิตจำนง ตักบาตรพระสงฆ์ ขอให้ทันพระศรีอาน นี่เป็นการตั้งความปรารถนาพบพระพุทธเจ้าพระองค์หน้า ขอให้พบดวงแก้ว ขอให้แคล้วบ่วงมาร ขอให้บรรลุนิพพาน ในอนาคตกาลเทิน พระหลวงพ่อบางรูปสอนว่า การอธิษฐานทำบุญใดๆ ทั้งก่อนและหลังทำบุญ ต้องประกอบไปด้วย ขอผลบุญนี้จงส่งผล ให้ข้าพเจ้าสะอาดบริสุทธิ์ กายวาจาใจยิ่งยิ่งขึ้นไป ตราบเข้าสู่พระนิพพานเทิน คำกล่าวหลังใส่บาตร นัตถิเม สารนังอัญญัง สังโฆเม สารนังวรัง เอเตนะ สัจวัชเชนะ โสถิ เมโหตุ สัพพทา สรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ขอให้ข้าพเจ้าเจริญ ในพระศาสนาของพระศาสดา กรวดน้ำหลังใส่บาตรสั้นๆ การกรวดน้ำหลังใส่บาตรหรือทำบุญ ชาวพุทธโชคดี ที่พระพุทธศาสนา สอนวิธีทำบุญและอุทิศบุญ โดยเฉพาะกับผู้ที่ล่วงลับไป อิทังเม ญาตินังโหตุ สุขิตาโหตุญาตโย ขอบุญทั้งหลายจงสำเร็จ แก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด ขอบุญทั้งหลายให้แก่คู่กรรมคู่เวรของข้าพเจ้า ที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินท่านทั้งหลาย ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ ท่านจะอยู่ภพใดภูมิใดก็ตาม ขอให้ท่านมารับ แล้วอโหสิกรรมอดโทษให้แก่ข้าพเจ้า ไม่ตามจองล้างจองผลาญจองเวรซึ่งกันและกันตลอดไป และอนุโมทนาบุญ กลับมาหาข้าพเจ้าด้วยอำนาจบุญนี้ด้วยเถิด วันนี้เรามารู้ความหมายของคำว่า สีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโสทเย และเราก็รับว่าสาธุสาธุ ส่วนใหญ่ไม่รู้หรอกว่าหมายถึงอะไร เข้าใจเอาว่าสาธุไปตามรูปแบบพิธีกรรม ความจริงไม่ใช่ถ้ารู้ความหมายจะลึกซึ้ง คือพระท่านบอกให้คนที่รับศีลไปนั้น เมื่อรับแล้วรักษาได้ดีแล้ว อานิสงส์ก็จะเกิดขึ้น ดังนี้ สีเลนะสุขติงยันติ ศีลเป็นเหตุให้ถึงสุคติ สีเลนะโภคสัมปทา ศีลเป็นเหตุให้ถึงพร้อมด้วยโภคทรัพย์ สีเลนะนิพพุติงยันติ ศีลเป็นเหตุให้ถึงพระนิพพาน ตัสมาสีลังวิโสทเย เพราะเหตุนั้นพึงชำระศีลให้หมดจด เห็นไหมอย่าทำเป็นเล่นไป การรักษาศีลจะไม่ตกนรก รักษาศีลจะมีเครื่องกินเครื่องใช้ทรัพย์สินเงินทอง ศีลที่รักษาดีแล้วจะทำให้ถึงพระนิพพานได้ แล้วพระท่านก็ย้ำ ตัสมาสีลังวิโสทเย คือพระบอกว่า เพราะเหตุนี้พวกท่านทั้งหลายพึงรักษาศีลให้หมดจด อานิสงส์ของศีล โภคสัมปทา เป็นเหตุให้ได้ทรัพย์สมบัติ สามารถบริโภคใช้สอยทรัพย์ที่เกิดมีแก่ตนได้เต็มอิ่ม โดยไม่ต้องหวาดระแวงอะไร กัลยาณกิตติเป็นเหตุให้มีชื่อเสียงดี มีเกียรติคุณฟุ้งขจรไปว่าเป็นคนไว้ใจได้ ทำให้มีอนาคตดี เพราะได้รับความไว้วางใจในความประพฤติ สมุหะวิสารหัง เป็นเหตุเป็นคนแก้วกล้า อาจหาญสง่าผ่าเผย ในเวลาเข้าสังคม อาสามุหัง เป็นคนไม่หลงลืมสติ ไม่หลงเพ้อดิ้นรนเวลาใกล้ตาย สุคติ ปรายนัง เป็นเหตุให้เข้าถึงสุคติภูมิเมื่อตายไปแล้ว ทำไมต้องสมาทานศีลห้า ศีลห้านั้นจัดเป็นศีลพื้นฐานเบื้องต้น ที่จะก่อให้เกิดความสงบสุขในสังคมทุกหมู่เหล่า เพราะเป็นการป้องกันความโหดเหี้ยม ความเห็นแก่ตัว ความมักมากในกาม ความไม่จริงใจต่อกัน และความเผลอสติมัวเมา มีให้เกิดขึ้นกับบุคคลในสังคมนั้นๆ ดังนั้นหากคนในสังคม ต่างมีศีลห้าด้วยกันแล้ว ก็เป็นหลักประกันได้ว่า สังคมนั้นจะมีแต่ความสงบสุขอย่างแท้จริง สังคมจะอยู่ด้วยกันด้วยความรัก ความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน และเป็นมิตรกันได้โดยไม่ต้องคำนึงถึงเชื้อชาติ ศาสนาและเพศพันธุ์ เมื่อโลกไม่มีพระพุทธเจ้าบังเกิดขึ้น พระปัจเจกพุทธเจ้าตรัสรู้เฉพาะตัว มิได้ประกาศพระพุทธศาสนา ยินดีอยู่วิเวกตามลำ จึงประจำอยู่แต่ในป่า นานๆจึงจะเข้าเมืองบิณฑบาตสักครั้ง แตกต่างจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือ พระปัจเจกพุทธเจ้า แตกต่างจากพระพุทธเจ้าอย่างไร และจะอุบัติขึ้นบนโลกนี้เมื่อใด พระปัจเจกพุทธเจ้าเป็นพระพุทธเจ้าประเภทหนึ่ง ที่ตรัสรู้เฉพาะตัว มิได้ประกาศพระพุทธศาสนา ที่เรียกดังนี้ เพราะเมื่อท่านได้ตรัสรู้แล้ว เกิดอโปสุกกธรรม คือไม่ขวนขวายที่จะแสดงธรรม ยินดีอยู่วิเวกตามลำพัง จึงประจำอยู่แต่ในป่า นานๆจึงจะเข้าเมือง เพื่อบิณฑบาตสักครั้ง พระปัจเจกพุทธเจ้า ได้ใช้เวลาบำเพ็ญบารมี ยาวนานถึง2 อสงไขยแสนกัป อสงไขยเท่ากับ1ตามด้วย0จำนวน140ตัว และตรัสรู้อริยสัจสี่ด้วยพระองค์เอง เช่นเดียวกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่จะตรัสรู้ในคราวที่โลกว่างเว้นจากศาสนาพุทธ และมาตรัสรู้ได้หลายพระองค์ในสมัยเดียวกัน แต่พระปัจเจกพุทธเจ้านั้น มิได้ทรงประกาศพระศาสนา เกิดสาวกพุทธบริษัท เหมือนอย่างพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในปรมัตถโชติกา อรรถกถา สุตตานิบาตอธิ การบรรลุธรรมของพระปัจเจกพุทธเจ้า เปรียบเสมือนรสกับข้าวที่พรานป่าได้ลิ้มในเมือง ฉะนั้นจึงไม่อาจสอนให้บุคคลอื่นรู้ตามตนได้ ไม่ก่อตั้งหรือสถาปนาในรูปสถาบันศาสนา แต่เน้นอนุโมทนาแก่ผู้ถวายทานให้ท่าน จะอุบัติขึ้นในช่วงระหว่างพุทธันดร เป็นช่วงเวลาที่โลกว่างจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พุทธันดรคือ ระยะเวลาจากพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่ง ถึงพระพุทธเจ้าอีกพระองค์หนึ่ง เปรียบเหมือนช่วงระหว่างเสาไฟฟ้าต้นหนึ่ง ถึงเสาไฟฟ้าอีกต้นหนึ่ง แต่พุทธันดรจะยาวนานมากจนนับไม่ได้ว่ากี่ปีกี่เดือน กี่อสงไขย พระปัจเจกพุทธเจ้าเป็นเอกควรแก่การได้รับไทยธรรมที่เขานำมาถวาย หรือเรียกว่า อัครทักขิไณยบุคคล ในยุคพุทธันดรอย่างแท้จริง เพราะในยุคนั้นไม่มีใครเปรียบเสมอเหมือน การอุบัติขึ้นของพระปัจเจกพุทธเจ้า ในระหว่างที่ว่างเว้นพระศาสนา หรือเรียกว่าพุทธันดรนั้น นับว่าเป็นโชคมหาศาลของผู้ที่เกิดในยุคนั้น เพราะปัจเจกพุทธเจ้าย่อมมาสงเคราะห์สัตว์โลกให้ตั้งอยู่ในทาน ในศีล เมื่อละร่างกายไป ย่อมสู่สุคติภูมิมีสวรรค์เป็นต้น ให้บุคคลที่ตกทุกข์ได้ยาก แต่มีศรัทธาเต็มเปี่ยม ได้เป็นเศรษฐีด้วยการออกจากนิโรธสมาบัติ แล้วมาสงเคราะห์บิณฑบาต พระปัจเจกพุทธเจ้าแต่ละองค์มีประวัติคล้ายกัน เป็นมาจากกษัตริย์ พราหมณ์ หรือคหบดี ในสมัยโบราณที่เบื่อหน่ายในโลกิยสมบัติ ได้ออกบวชศึกษาพระธรรม จนบรรลุพระปัจเจกโพธิญาณ เมื่อบรรลุพระปัจเจกโพธิญาณแล้ว ก็ไปชุมนุมที่เขาคันธมาศซึ่งเป็นยอดเขาแห่งหนึ่งในป่าหิมพานต์หรือหิมาลัย มีฝูงช้าง ฉัตรทันคอยปรนนิบัติอยู่เป็นนิจ การดำเนินชีวิตอยู่อย่างโดดเดี่ยว หรือการดำเนินชีวิตอยู่เพียงลำพัง ในวรรณคดีพระพุทธศาสนา เปรียบเทียบการดำเนินชีวิตอยู่อย่างโดดเดี่ยวของพระปัจเจกพุทธเจ้า เหมือนกับหนอแรด ซึ่งแรดของอินเดียมีเพียงหนอเดียว ส่วนแรดในประเทศอื่นมีสองหน่อก็มี แต่กระนั้น พระปัจเจกพุทธเจ้าก็ต้องมาประชุมพร้อมกัน เพื่อทำกิจกรรมร่วมกัน นั่นคือในวันที่พระปัจเจกพุทธเจ้าองค์ใหม่อุบัติขึ้นและในวันอุโบสถ พระปัจเจกพุทธเจ้ามีเป็นจำนวนมาก ดังเช่นบางตำนานว่าท่านอยู่กันที่เขาคันธมาศประมาณ500รูป เพราะไม่ปรากฏตัวต่อสาธารณะบ่อยนัก และไม่แสดงธรรม พระปัจเจกพุทธเจ้าจึงไม่ปรากฏชื่อไปด้วย พระพุทธองค์ตรัสแก่พระอานนท์ในคัมภีร์ปัจเจกพุทธาปทานว่า ในโลกทั้งปวงเว้นเราแล้ว ไม่มีใครเสมอพระปัจเจกพุทธเจ้าเลย